สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องพังมะนาวพลายทองคำแฟมิลี่นะครับ วันนี้โอ้ น้องทองคำได้สนับงาใหม่เนาะ ดู สวยมากเลยทองคำ ได้ปลอกงานะครับ ปลอกงาเนาะ <laughs> กันน้องทองคำเวลานอนชอบนอนเล่นงานะครับเนาะ ไปทำให้งาซิดหรือว่างานะครับ เป็นรอยนะครับเนาะ ก็เลยป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้เป็นรอย ให้งาน้องทองคำเป็นรอย เลยทำปลอกงาให้น้องทองคำนะ วันนี้โอ้ สวยงามมากเลยน้องทองคำ เป็นจะไดทองคำเอ้ย ได้ปลอกงาแล้ว อย่าดื้อเด้อทีนี้เลย ได้ปลอกงาใหม่แล้วนะ อย่าดื้อนะทองคำ โอ้ เริ่มอ้วนแล้วนะ มาทัวร์ได้เป็นอาทิตย์แล้ว เริ่มอ้วนแล้วทองคำ กินเก่งมากเลยจุก พี่มะนาวกินไม่ทันเลย น้องทองคำนี่กินเอากินเอาเลย เท่มากเลยทองคำ ได้ปลอกงาใหม่แล้วทองคำ ทีนี้ห้ามเล่นเด้อ นอน นอนจะทำให้งาไม่แบนนะครับเนาะ เพราะว่าเวลานอนทองคำจะนอนข้างขวานะครับ ถนัดขวา แล้วจะทำให้งามีรอยนะ มีรอยเป็นแบนๆ นะครับ สังเกตตามช้างนะครับเนาะ ถ้าช้างตัวผู้งาใหญ่ๆ นี่ก็เป็น เวลานอน ข้างไหนลงก่อนข้างนั้นนะครับเนาะ เห็นทองคำนี้จะนอนแต่ฝั่งขวานะครับ ถนัดขวาเนาะ ก็เลยทำให้งาเป็นรอยนะครับ เลยป้องกันการให้งาทองคำเป็นรอยนะครับเนาะ ต้องเอาจับยางรถจักรยานนะครับเนาะ มาขันไว้ไม่ให้น้องทองคำเวลานอนจะไม่ได้เป็นรอยนะครับนะ ให้งาทองคำสวยๆ ครับผม โอ้โห เป็นจะไดทองคำ โอ้โห ชิงพี่มะนาวกินอย่างเดียวเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พังมะนาวพลายทองคำแฟมิลี่นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพี่มะนาวน้องทองคำนะครับ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ